นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่า ไม่เคยให้ความเห็นว่านายทักษิณชินวัตรไม่สามารถลดหย่อนโทษได้อีกจากที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากแปดปีเป็นหนึ่งปีเพียงแต่ให้ความเห็นว่าการพระราชทานอภัยโทษลดโทษถือเป็นพระราชอำนาจเด็ดขาดเท่านั้นนายวิษณุเครืองามได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเมื่อมีพระราชทานอภัยโทษลดโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะดำเนินการตามปกติกับนักโทษทั่วไปเมื่อนายทักษิณหายป่วยก็กลับเข้าเรือนจำถ้าอาการป่วยไม่ดีขึ้นก็ต้องรักษาตัวกันต่อไปนายทักษิณขณะนี้ถือว่าเป็นนักโทษที่ถูกจำคุกหนึ่งปีซึ่งนักโทษจำคุกหนึ่งปีคนอื่นได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไรนายทักษิณก็ได้รับสิทธิเช่นนั้นรวมไปถึงการได้รับการลดหย่อนโทษเมื่อถึงเวลาลดหย่อนทั่วประเทศถ้ามีการลดก็จะได้สิทธิ์เหมือนกับนักโทษคนอื่นๆอย่างลดโทษได้อีกแต่จะลดไหมไม่รู้บางคนคาดหมายว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันพ่อแห่งชาติอาจลดได้อีก ขอขอบคุณสยามนิวส์